เนื้อหาในส่วนนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการใช้เครื่องมือในการแทรกลบเซลล์ นะครับถ้าแทรกในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า insert ลบเราจะเรียกว่า delete การลบ การแทรก เซลล์นั้นสามารถทำได้หลักๆ 2 วิธีคือวิธีแรกการใช้เครื่องมือที่สำเร็จรูปมาให้แล้วนะครับบน toolbar 2ตัวนี้นะครับกับวิธีหนึ่งการใช้การคลิกโดยใช้เมาส์นะครับก็จะปรากฏเมนูย่อยๆแบบนี้ คราวนี้ทีละวิธีครับ เราจะเลือกวิธีการinsert ก่อนละกัน ทั้ง insert และลบนะครับด้วยเครื่องมือบน toolbar ขออนุญาตยกตัวอย่างข้อมูลตรงนี้นะครับ เราต้องการ จะทำการแทรก เซลล์หรือแถวหรือข้อมูล ตรงตำแหน่งนี้นะครับเราก็เลือกกันเลย D3 แล้วไปเลือกเมนู Insert ครับ ลองเลือกดูนะครับตัวแรก Insert Cell จะปรากฏเมนูย่อยมาแต่ละตัวมี หน้าที่ มีลักษณะการทำงานแตกต่างกันนะครับเลือกทีละตัวครับ แล้วกดโอเค สังเกตนะครับเซลล์เราเลือกคือเซลล์นี้นะครับเกิดอะไรขึ้น ถัดไปครับ เหมือนเดิมครับยังเหลืออีก3ตัวนะครับตัวที่2ครับ Shift Cell Down เราโอเคครับ ผลที่ได้แบบนี้นะครับ ตัวที่3ครับ Entry Row อันนี้ขยับตั้งแถวเลยนะครับ อันต่อไปอันสุดท้ายครับ Entry Column ก็คล้ายๆกัน คราวนี้ในส่วนของ เมนู Insert เนี่ยยังมีอีก2อันครับ Sheet Row เห็นไหมครับ ก็คล้ายๆกันนะครับแล้วก็ Insert Sheet Column เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเมนู Insert จะมีตัวล่างนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวไปพูดเรื่องของชีตเพราะว่ามันทำงานเกี่ยวกับแผนงานชีตทั้งหมดนะครับ กระเถิบไปเรื่องของ การลบหรือ delete ก็คลิกเหมือนกันครับ delete cell ช่องแรก ดูนะครับทำงานคล้ายๆกันนะครับ ทำงานกับ insert แต่ insert การแทรก delete จะเป็นการลบออกนะครับ เนี่ยนะครับ มาดูตัวต่อไปครับตัวที่3ครับ entry delete แต่เลือก entry row นะครับ ก็จะลบทั้งแถวไปนะครับ จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าลักษณะการทำงานเนี่ยแตกต่างกันนะครับตอบโอเค เห็นไหมครับ ถามว่าอันนี้ก็เหมือนกัน delete sheet นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปพูดรวมตอนที่เราจัดการกับชีตแล้วกันนะครับ คราวนี้ในส่วนของการ insert หรือลบเนี่ยเซลล์เนี่ย เราใช้ toolbar ไปแล้ว ถ้าเราต้องการที่จะใช้เมาส์อย่างเดียวเราก็ง่ายๆครับ คลิกขวาบนเซลล์เป้าหมายครับ แต่ insert ก็ insert สังเกตไหมครับว่า ก็จะมีเมนูเนี่ย ขึ้นมาเหมือนกับตอน insert ที่เราตรงนี้ครับ เมนูแรกก็ขึ้นเหมือนกัน ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเราคลิกขวาเลือก delete เราก็จะได้เมนูเหมือนกันครับ 4 เมนูที่เราทำเมื่อสักกี้นะครับเนี่ยเมนูเกิดจากตัวบนนะครับตัวเดียวกันเลยครับ เพราะนั้นก็ ขออนุญาตไม่ทำตามนะครับ เพราะว่าเราเห็นตัวอย่างมาแล้ว เราจะได้ข้ามไปถึงเรื่องของการจัดการชีต เมื่อสักครู่นี้ครับ มีเมนูหนึ่ง insert แล้วก็เลือก insert sheet สังเกตนะครับ ณ ตอนนี้เรามีชีต ชื่อชีต1ชีตเดียว เราเลือก insert sheet ครับ ชีตที่ปรากฏขึ้นมาก็จะเป็นชีตอีกชีตหนึ่งที่เห็นเป็นชีต7เพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมเพิ่มชีตหลายชีตนะครับ ถ้าสมมติว่าชีตครั้งต่อไปผม insert อีกก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แบบชีต8ชีต9กันไป ถามว่าถ้าเราไม่คลิกเมนู insert ตรงนี้ได้ไหมครับ ได้ครับ ก็คลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ หลักการเดียวกันครับ สมมุติว่าเราต้องการลบ เราก็เลือกลบก่อนครับ เลือกชีตต้องการลบ ผมก็เลือกนี่ครับ delete แล้วก็ delete sheet เห็นไหมครับ active ที่ชีต10 ก็ delete แล้วก็ delete sheet นะครับ แต่ถ้าสมมติชีตไหนที่มีข้อมูลอย่างนี้นะ ผมลองลบ เขาจะถามครับว่าคุณแน่ใจหรือเปล่า นี่เป็นระบบที่ทางโปรแกรมตั้งไว้ว่า ไม่ใช่ใครลบก็หายไปนะ ก็เป็นข้อดีนะ ไว้เตือนบางทีเราเผลอลบนะครับ คราวนี้ในส่วนของการลบเนี่ย ก็คล้ายกันครับตะกี้บวกตรงนี้ใช่ไหม สมมติจากลบตรงนี้ครับ ก็คลิกขวาครับ เลือก delete ก็หายไปแล้วครับ ชีต8คลิกขวา delete ก็หายไปแล้วครับ อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับชีตที่เราเรียนรู้คือการ copy ครับ หรือคัดลอกนะครับ บางทีเราต้องการเอาแบบนี้ครับ ลงในชีตอีกชีตหนึ่ง ถ้าเราบวกเฉยๆเนี่ย เห็นไหมครับ ชีตเพิ่มมาก็ต้องเสียเวลาไปก๊อปมาใช่ไหมครับ เราสามารถ copy หรือทำแบบนี้ครับ แบบที่เห็นเนี่ย ลงไปชีตใหม่เลย วิธีการคือ คลิกขวาหนึ่งครั้งครับ เลือก move or copy สังเกตนะครับ ติ๊กตรงนี้ครับ create a copy โอเคครับ สิ่งที่ได้คือชีต1วงเล็บ2เหมือนกันเลยนะครับ แต่ชีต1วงเล็บ2นี่คือชีตใหม่นะ ต้องแก้ชื่อสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก แล้วก็แก้ชื่อไปอะไรก็ว่ากันไปครับ แล้วแต่เรา เห็นไหมครับ เท่านี้เองครับ เราก็จะได้2ชีตเหมือนกันเลย คราวนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่กรณีที่มันชีตเยอะๆเป็น10ชีตเนี่ย บางท่านก็เห็นว่าเขาเนี่ยมีสีสัน เราก็ทำได้นะ เราก็เพียงแค่อยากจะให้สีตรงนี้มีสีอะไรก็คลิกขวาครับ เลือกแท็บ Color สีแดง ตรงนี้อยากมีสีอะไรก็คลิกขวาครับ แท็บ Color สีเหลืองใช่ไหมครับ อันนี้อะไรก็แท็บ Color สีฟ้าไป เห็นไหมครับ บางทีมันก็เห็นนะตัวอย่างนะบางทีก็ไม่ ตรงนี้ 3 อันอาจจะไม่ชัดเจนแต่ว่าบางครั้งเราเห็น บางชีตเรียงกัน 10-20 อัน การแยกสีก็มีประโยชน์นะครับ ในส่วนของการแทรก delete cell แล้วก็เพิ่มชีตลบชีตก็คงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นเนื้อหา ในส่วนของการแก้ไขข้อมูลในช่องเซลล์ ในโปรแกรม Excel ครับ เราสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลในช่องเซลล์ ได้ง่ายๆ 2 วิธี วิธีแรกครับ ดับเบิลคลิก ในช่องเซลล์ที่เราต้องการแก้ไขข้อมูล ในตัวอย่างนี้ผมเลือกช่อง A2 และผมทำการดับเบิลคลิก จะพบว่ามี Cursor Active ทำงานกระพริบอยู่ครับทำให้เราสามารถ ที่จะปรับแต่งข้อความในช่อง ที่เราคลิกได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งครับ เราสามารถ คลิกเลย ในช่องเซลล์เป้าหมาย ในนี้ก็ขออนุญาตยกช่อง A2 เหมือนเดิม ตามด้วยการกดปุ่ม F2 บนแป้นพิมพ์ ก็จะมี Cursor Active ทำให้เราสามารถที่จะแก้ไข ข้อความได้เช่นเดียวกัน อีกเรื่องหนึ่งครับที่เราเจอบ่อยๆก็คือบางครั้ง การพิมพ์ข้อความในช่องเซลล์ นะครับ พิมพ์แล้ว ช่องเซลล์เนี่ยมันเล็ก แคบนะครับทำให้ข้อความแสดงได้ไม่ครบ ยกตัวอย่างที่เห็นบนหน้าจอเนี่ยอย่างเช่น ตอนนี้ในช่อง B2 หรือคอลัมน์ B ทั้งหมดเลยก็ได้ครับเนี่ย จะเป็นช่องที่ดูแคบแล้วสามารถแสดงข้อมูลได้ไม่สมบูรณ์ เราสามารถแก้ไขได้ง่ายนะครับ นั่นคือการนำเมาส์ไป ไว้ตำแหน่งนี้ครับ แล้วดับเบิลคลิก เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการที่ข้อมูลกว้างเกินไปแบบนี้ครับ ก็แก้ไขแบบเดียวกันคือดับเบิลคลิก ถามว่าเราสามารถที่จะ คลิกแล้วดึงได้ไหม ได้ครับ แต่ถ้าเราคลิกแล้วดึงเนี่ยอย่างกดค้างไว้นะครับ แล้วดึง เราจะต้องเหมือนกับต้องกะระยะบางครั้งก็ข้อมูลนะครับ เราต้องการความรวดเร็วในการทำงานก็ใช้ดับเบิลคลิกนะครับ จะง่ายกว่า ถามว่าในแนวตั้งทำได้ แนวนอนได้ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นข้อความแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกันครับดับเบิลคลิก เห็นไหมครับ ก็จะมีการปรับช่องขนาดให้ข้อมูลแต่ละเซลล์เนี่ย สวยงาม นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราสามารถจัดการข้อมูลเซลล์ได้ก็คือการปรับทิศทาง ของข้อความในช่องเซลล์ เช่น ณ ตอนนี้ครับ ข้อความในช่อง B2 หรือทั้งหมดนี้แหละครับในแถว 2 ก็ได้ครับ วางแนวนอนปกติ ถ้าเราอยากจะปรับให้มัน ตะแคงขึ้น นะครับ เราก็สามารถทำได้ง่าย เราต้องเลือกก่อนครับ เราต้องการใช้ช่องทั้งหมด 4 ช่องนี้นะครับ พอความปรับเป็นแนวตั้งใช่ไหมครับ เราก็เลือกแล้วคลิกขวา1ครั้ง เลือกเมนู Format Cell ครับ เห็นด้านขวาไหมครับ ตรงนี้จะเป็น รูปแบบของการปรับ ที่จริงถ้าเราปรับเบื้องต้นก่อนนะครับ ประมาณ 4-5 องศาแบบนี้ แล้วตอบโอเค จะสังเกตว่าข้อความมีการปรับนะ ถ้าเรา เลือกอย่างตะกี้อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วคลิกขวาเหมือนเดิม Format Cell ปรับ เป็นตั้งเลยครับ 90 องศาแล้วโอเค นะข้อความก็จะตั้งขึ้น ถ้ามันใหญ่ไปเล็กไปแล้วก็ปรับเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ใช้หลักการเดิมเลยนะครับ สามารถปรับได้ครับ นะครับ สามารถปรับยืดเพื่อให้ข้อความครบหรือไม่ครบตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ในส่วนการแก้ไขข้อมูลในช่องเซลล์ก็คงมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ติดตามเนื้อหาส่วนอื่นในคลิปหน้าต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ